สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนจอ Oppo เอฟ เจ็ด กันนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนจะง่ายเนาะแต่มันไม่ง่ายนะครับ จุดที่ เราลืมกันเยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันหลังจากเราแกะจอ ทำความสะอาดขอบข้างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ลงกาวสองหน้า ไปเหมือนเดิมนะครับลงกาวสองหน้าไปเหมือนเดิม หลายๆท่าน ทำนะครับแล้วลืม ใส่ตัวกรอง นะครับตัวกรองอยู่ที่อยู่บนจอเดิมนะครับนี่ครับ อันนี้เลยนะครับ วิธีการแกะออกง่ายๆครับ ก่อนที่เราจะแกะออกเราก็เช็ดปัด ถูๆให้เขาซะหน่อยนะครับอ่าด้วยการ ใช้ แปรงนะครับแล้วเรามาส่องดูว่ามันทะลุไหมนะครับถ้ามันทะลุก็โอเคถือว่าดังแล้ว วิธีการแกะออกนะครับนี่ครับ แกะออกมาเลยครับสัญลักษณ์ของมันคือ ที่มีเดือยอยู่ด้านบนนะครับที่มีเดือยอยู่ด้านบนนะครับ เมื่อแกะมาแล้วนะครับ ก็นำจอใหม่ นะครับตั้งในแนวเดิม นะครับตั้งในแนวเดิม หลังจากนั้นก็เอากาว นะครับเอากาวมาติด อ่าเรามาดูกันนะครับ เอากาว กาวยางนี่แหละครับกาวยาฮู่หรือว่ากาวติดหน้าจอนี่แหละครับติดไปในลักษณะนี้ นะครับสมาชิกทุกท่าน หลังจากนั้น จะใช้แหนบหรือใช้อะไรก็ได้นะครับ คีบ ใส่ลงไป นะครับนี่นะครับ ใส่ลงไปครับ อย่าไปใส่ตรงบอร์ดนะครับเพราะว่าถ้าใส่ตรงบอร์ดเวลามันไม่ลง ล็อกมันจะทำให้จอแตกตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จจากตรงนี้ขั้นตอนนี้อย่าลืมเลยนะครับอย่าลืมเด็ดขาดเลย นะครับ เนี่ยอย่าลืมนะครับลืมกันบ่อยมากนะครับสมาชิกทุกท่านครับ ขั้นตอนต่อไป นะครับแกนกลาง หยิบแกนกลางขึ้นมาพร้อมที่จะวางกาวลงไป นะครับพร้อมที่จะวางกาวลงไปนะครับ การติดกาวเหมือนเดิมครับในหลายๆคลิปนะครับเหมือนเดิม วางลงไปครับจะเอามากเอาน้อยแค่ไหนก็วางลงไปแต่อย่าให้มันเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่า มันจะทำให้เรา เสียจอไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววางลงไปครับ อย่าลืมนะครับเราก็มีกาวสองหน้า แปะไว้ที่พื้นอยู่แล้วนะครับความแน่นมันก็จะแน่นเยอะกว่าเดิมมากมายเลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องหมีทำได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็แบ่งๆกันไปนะครับสิ่งไหนผมทำได้ก็จะทำให้ดู สิ่งไหนที่ทำไม่ได้ก็ ละเอียดเกินลึกเกินก็ไม่ทำให้ดูนะครับเพราะว่า เราจะทำแบบ ทุกท่านทำได้นะครับเอาสิ่งที่ พี่ๆทุกท่านที่อยากจะซ่อมมือถือเองทำได้นะครับ เมื่อเราแปะกาวไว้แบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดูครับว่ามันเลอะเข้ามาในขอบจอในหรือเปล่าถ้าเลอะใช้มือปาดเลยครับปาดไปเลยไม่ต้องกลัวครับกาวนี้ยังไม่แห้ง นะครับ ปาดไปเลยครับปาดไปให้รอบ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้น ใส่หน้าจอครับวิธีการใส่หน้าจอก็สูตรเดิมครับดันจากตูดก่อนนะครับนี่ ดันจากส่วนล่างของจอก่อนดันไปเลยครับ อ่าใช้นิ้วโป้งเราเนี่ยแหละครับขยับ ดูว่ามันตรงร่องหรือเปล่าแล้วก็ปล่อยมือ นี่ครับกดไปแบบนี้ครับ นี่ กดให้มันสนิทนะครับ หลังจากนั้นครับประกอบครับผม อ่าเราก็จะมาประกอบกันนะครับ ใช้มือของเรานี่แหละครับจับดู ถ้ามันเหนียวไม่ต้องเพิ่มกาวครับ วางแบตลงไป ใส่แบตนะครับหลังจากนั้นก็ เอาน็อต นะครับ อ่าข่มจอเอ่อข่มกล้องให้สนิทนะครับ เกือบจะสำเร็จแล้วนะครับสมาชิกทุกท่าน นะครับ อ่ามาเรามาทำกันเลย จะทำจนจบนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีเทคนิคอีกหนึ่งข้อนะครับก็คือ การที่เราใส่ ฝาครอบสแกนนิ้วมือนะครับฝาครอบปุ่มโฮมแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ มันมีเทคนิคของมันนะครับมันมีเทคนิคของมันมันมีร่องมีรูมีเขี้ยว ของมันอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว มาดูครับ ขันน็อตนะครับขันน็อตตอนนี้อยู่ในขั้นตอนขันน็อตนะครับน็อตทุกตัวเท่ากันหมดนะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะ น็อตทุกตัวเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นแล้วก็สลับกันได้เลยครับไม่มีปัญหา เห็นไหมครับเมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับก็มาประกอบฝาหลังอย่าลืมนะครับเขี้ยวตัวนี้ กับฝาครอบ นะครับฝาครอบกับไอ้สติกเกอร์ตรงนี้นะครับมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นี่นะครับสายแพรฝาหลังเห็นไหมครับ ถ้าเราสังเกตมันยืดหดได้นะครับมันยืดหดได้นะครับ คว่ำมาแต่มือ ก็จับไอ้นี่ไว้นะครับนี่มันจะอยู่ในลักษณะคว่ำแบบนี้นะครับแล้วเราดึงสายแพรออกมา ให้อยู่ในลักษณะที่คว่ำนะครับ คว่ำลงไปใส่ ให้สนิทนะครับหลังจากใส่ให้สนิทแล้วนะครับนี่ครับใช้ฝาครอบมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆ ซูมให้ดูนะครับ นี่ล็อกมันคมไปแบบนี้แล้วก็ดัน ดันมาหาตัวเองนะครับดันมาหาตัวเอง หลังจากนั้นแล้วนะครับก็ใช้ไอ้ตัวแดงๆเนี่ยจะเป็นตัวล็อกเห็นไหมครับ ไอ้ตรงที่มีเดือยตรงนี้มันจะต้องลงในร่องนี้นะครับลงในร่องนี้นี่ร่องตรงนี้ ใส่ลงไปครับ อ่ะอันนี้หลุดนะครับสักครู่ อ่านะครับ เรียบร้อยครับอยู่ในลักษณะนี้นะครับพี่ๆทุกท่าน หลังจากนั้นเนี่ยเราประกอบโดยการใส่ส่วนหัวก่อนนะครับ ใส่ส่วนหัวก่อน หรือว่าส่วนท้ายก็ได้นะครับแต่สำหรับผมผมจะเลือก กดส่วนหัวก่อนแล้วก็ไล่ลงมา กดแบบนี้นะครับไล่ลงมาแล้วก็มาฝั่งนี้ ไล่ลงมาจนมันดังแก๊กแก๊กหมดนะครับแล้วเราก็ใส่ถาดซิม นะครับ ใส่ถาดซิมลงไป นะครับสำหรับกาวที่มันเลยมาหน้าจอพอมันแห้งสนิทนะครับให้ใช้ผ้าถูแบบนี้นะครับ ถูไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับมันก็จะหลุดออกหมดนะครับมันก็จะหลุดออกหมดเลย เนี่ยถูไปแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะหายละ โอเคเรามาเปิดเครื่องดูกันนะครับ เรียบร้อยครับผมปิดงานนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอ Oppo เอฟ เจ็ด เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม